สวัสดีครับ ผมหนึ่งจาก Sonos Libra ครับ วันนี้เรามาพบกับ AVANTIS ครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องการ assign group นะครับ หรือ Group Assign นะครับ มาดูเลยครับว่าทำกันยังไงครับ มาดูต่อเลยนะครับว่าทำกันยังไง มีอยู่สองวิธีครับหนึ่งนะครับ select group ครับ กด mix ครับ กด mix กด assign ค้าง แล้วก็กด mix ที่ input นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะขึ้นโชว์ว่ากรุ๊ปหนึ่งนะครับที่เลือก กรุ๊ปสองก็เหมือนกันนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นี่คือการ assign group ของแต่ละกรุ๊ปแล้วครับ วิธีที่สองคือ select group แล้วกด routing ก็จะโชว์ input ขึ้นมาว่าเราจะเป็นอะไรนะครับ เลือกตรงไหนก็ได้ เลือกเข้าเลือกออกก็ได้นะครับ ครับ ผ่านไปแล้วครับกับ Group Assign ใน AVANTIS นะครับ พบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ